ไปดูเรื่องราวของการบูลลี่นะครับหรือว่าการคุกคามทางเพศในโลกออนไลน์ มีให้เห็นกันบ่อยครั้งและมีเป็นข่าวเป็นคราวนะครับ เพราะว่าลักษณะแบบนี้ผู้เสียหายเนี่ยเขารับไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่รู้อิโนอิเน่เลย แล้วอยู่ๆเอารูปภาพเขาไปส่งไป แล้วก็พูดเชิงมีพฤติกรรมทางเพศแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับที่อุตรดิตถ์กลุ่มอุตรดิตถ์ปลดแอกออกมาพูดถึงเรื่องนี้ บอกว่านายตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งที่อุตรดิตถ์เอารูปผู้หญิงไปโพสต์ลงในกลุ่ม แล้วก็มีการพูดจาเชิงคุกคามทางเพศด้วยนะครับเนี่ยแหละครับเพจ Facebook ของอุตรดิตถ์ปลดแอกนะครับก็เลยเอาภาพ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแหละครับที่มีการคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ใน LINE ฝึกงานของสถานีตำรวจภูธรที่จังหวัดอุตรดิตถ์แห่งหนึ่งแล้วกันครับยังไม่ระบุนะฮะว่าเป็นแห่งไหน ภาพในกลุ่มเนี่ยมีการแชร์กันก็มีนักเรียนหญิงด้วย มีภาพผู้หญิงด้วย แล้วก็พิมพ์ข้อความเชิงคุกคามทางเพศเนี่ยนะครับขณะที่ตัวเองเนี่ยตำรวจเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่พอทำอย่างนี้ อุตรดิตถ์ปลดแอกเขาบอกรับไม่ได้ครับทั้งเพจยังเปิดเผยความคืบหน้าต่อด้วยนะครับว่าตอนนี้ได้แจ้งเรื่องร้องเรียนไปยังต้นสังกัดของตำรวจกลุ่มนี้แล้วว่า ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนถึงการลงโทษครับแต่ว่าได้รับข้อความตอบกลับมาจากเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบว่าภาพดังกล่าวออกไปได้ยังไงแต่ไม่ได้บอกว่าจะลงโทษอย่างไรนะครับเรื่องนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยนะครับและตั้งคำถามในโลกออนไลน์ถึงพฤติกรรมของเหล่าตำรวจที่อยู่ในกลุ่มนี้แหละครับที่ไม่เหมาะสม แล้วก็เรียกร้องให้ต้นสังกัดดำเนินการเอาผิดทางวินัยให้ถึงที่สุดนะครับ